คนในการเจิมเทียนชัย
นะหลวงพ่อทองฮะ
ด้วยเลขแปดนั้น
เจิมเทียนชัยฮะนะจะจุดเทียนชัย
หมายถึงมหาราบมหาโชคมหาโภคทรัพย์กินไม่ไหวใช้ไม่หมด เพื่อมงคลพิธีแห่ง เศรษฐีทองพันช่าง
ครับนาหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับนะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาศิษย์ในสายหลวงพ่อคูณปริสุทธ
หลวงพ่อมีตั้งสองสองเล่มครับ เทียนวิปัสสีทั้งสี่เล่มหมายถึงเปิดบารมีทั้งสี่ทิศสู่กองวัตถุมงคล ในเทียนวิปัสสีนั้นเรียกกันว่าเทียนสามสิบสองบาทหมายถึงอาการสามสิบสองที่จะได้มีในวัตถุมงคลเปรียบประดุจดังการ เบิกพระเนตรเปรียบประดุจดังการสร้างชีวิตเปรียบประดุจแห่งการ เริ่มเข้าสู่การบังเกิด วัตถุมงคลชิ้นใหม่เทียนที่ใช้หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนหมายถึงโดยทางเดียวบัดเทลานี้ได้มหาอุดมมงคลเลิก สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีกราบนิมนต์หลวงพ่อทองสุทธสีโล จุดเทียนชัยกราบนิมนต์ครับ
หลวงพ่อทองนะครับจุดเทียนชัย
พุทโธ สัพพัญญุต
เทียนชัยได้ผูกจบแล้วนะครับนะเทียนซ้ายขวานะครับ นะหลวงพ่อทองนะวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับนะ ศิษย์ในสาย หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
เอ ตัสสานุภาเว นะสัพพทุกขามุปัตตวาอันตรายาจะนาสันตุสัพพโส ทีภวันตุเต
ปฏิปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิโย สัพพทุกขวินาสายะ
ครับนาหลวงปู่สมรนะฮะ
พุทธาภิเษกัง พรุ
หลวงปู่สมรจันทโสพโนฮะ
ธ มังคลัง วิปติ
วัดประชา
ปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิโย
นิมิตรนะ
สัพพพยวินาสายะ พุทธาภิเษกัง พรุธมังคลังโนวิปติ
หลวง นะหลวงพ่อรวยนะครับนะวัดป่ามหาลาภหลวงปู่ไทยฮะ
ปฏิภา ยาสัพพสัมปติสิทธิโย สัพพโรควินาสายะ พุทธา ภิ เสกัง พรูธมังคลัง
ครับหน้าหลวงปู่ไทยฮะ หลวงปู่ไทยสัญญโตนะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต
หลวงพ่อรวยวัดป่ามหาลาภนะครับปราจีนบุรีฮะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม
นะ พระอาจารย์เงินนะฮะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
นะพระอาจารย์นิคมนะครับ
สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะหลวงพ่อเจริญฮะ
พุ ทธาทิโจมหาเตโช
นะพระอาจารย์บุญมีฮะ
ธัมมจันโท รัสสา
หลวงพ่อยอดนะครับวัดตะคอฮะ
โร สังฆตารคโน
นะแล้วก็มุมนี้ฮะ
เส โท อัมเห รักขันตุปา
นะ หลวงพ่อทองฮะวัดบ้านไร่นะครับ
โอ
ครูบาตุ้มฮะ หลวงพ่อประสิทธิ์ฮะวัดกัลยาณีทรงธรรมนะครับ นะครูบานะครับ
หลวงปู่ยอดเป็นองค์ดับเทียนชัยเป็นลำดับต่อไปนะครับ กราบนิมนต์หลวงพ่อยอดนะครับดับเทียนชัย
หลวงพ่อยอดวัดเขาตะเคอนะครับนะท่านจะเมตตาดับเทียนชัยฮะ
เป็นลำดับต่อไปครับ
นะหลวงพ่อยอดนะวัด ตะเคอนะครับ นะก็ นะเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ
ในช่วงชยันโตนะครับจะได้นิมนต์ หลวงพ่อทองประพรมน้ำพระพุทธมนต์รูปเดียวนะครับพร้อมกับโปรยข้าวตอกดอกไม้รูปเดียวส่วนพระเกจิอาจารย์ที่เหลือด้านนอกให้นั่งอยู่อาสนะเดิมนะครับ นิมนต์พระคุณเจ้าสวดดับเทียนชัยครับ
นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิวิตังอิตวารังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตเจตายติเกภวสมิงเตขีนพีชา
หลวงพ่อยอด วัดตะเคอนะครับท่านจะเมตตาดับเทียนชัยนะครับ
วิโรจิจันทานิพันติทีรายทายัมปฏิโพอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสัพพโลกวินิมุตโตสัพพสันตา
นะหลวง พ่อยอดนะครับท่านดับเทียนชัยแล้วนะครับ วัตถุมงคล หลวงพ่อทองสุทธสีโรนะครับ พระปิตารุ่น
ทิโตสัพพเวรมติกันโตยถาทีโปจันนิโพ
นะเศรษฐีทองพันช่างนะครับ
สโยปิพุทธสาสิริมโตวยังมาลสัจปาปิมตุปลาสโย
ครับนะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ
โค สยังโพธิมันติปโมทิตาสัญญตถาพระมกนามเห
นะหลวงพ่อประสิทธิ์นะครับนะหลวงพ่อช้อยนะครับ
สิโน
นะครูบานะครับนะหลวงปู่สมรนะครับ
สโยปิพุทธสา โตยังมาลสัจปาปิมตุปลาสโย
นะหลวงปู่ไทยนะครับ
โค สยังโพธิมันติปโมทิตาสัญญตถาอินทกนามเห
หลวงพ่อรวยนะครับ พระอาจารย์เงินนะครับ นะ พระอาจารย์นิคมนะครับ
สิโน สโยปิพุทธสาสิริมตุอายังมาลสัจปาปิมตุปลาสโย
นะพระอาจารย์เจริญนะครับ พระอาจารย์บุญมีนะครับ
โคสยังโพธิมันติปโมทิตาสัญญตถาเทวกนา
ครูบาตุ้มฮะ มหาสารคามฮะ ครูบาตุ้มนะครับ
สโยปิพุทธสา โตอายังมาลสัจปาปิมตุปลาสโย
หลวงพ่อทองนะครับตอนนี้นะครับท่านพรมน้ำมนต์
โค สยังโพธิมันติป
ที่วัตถุมงคล ปิดตาจัมโบ้มหาเศรษฐี
โมทิตา ยตถาสุปนคนา
เศรษฐีทองพันช่างนะครับ
สิโนสโยปิพุทธสาโตอายังมาลสัจปาปิมตุปลาสโย
หลวงพ่อทองนะครับท่านพรมน้ำมนต์นะครับ
โคสยังโพธิมันติปโมทิตาสยตถา
นะหลวงพ่อทองนะ
สโยปิพุทธสา ยังอาทัสสะปาปิมาตุภลาสโยโกสยโพธิปัญญพโมทิตายตถานาคนา